สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูนุชนะคะจะมาสอนนะคะ การฝึกพูดนะคะคำเปรียบเทียบนั่นเองนะคะ บางทีเนี่ย เรามักจะคิดในหัวนะว่าเฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ อันนี้แย่กว่าอันนี้หรืออะไรเงี้ยเป็นวิธีการเปรียบเทียบนะคะ จริงๆแล้วการเปรียบเทียบเนี่ยเรามักจะเปรียบเทียบคุณสมบัติหรือลักษณะนั่นเองนะคะ การพูดเปรียบเทียบหรือว่าการพูดเกี่ยวกับลักษณะหรือคุณสมบัติต่างๆคำว่าลักษณะหมายถึง ทั้งคุณภาพหรือปริมาณด้วยก็ได้ หรือคุณสมบัติต่างๆ ดีไม่ดี ช้าเร็ว แพงถูกหรืออะไรแบบเนี้ยเราเรียกว่าคุณสมบัติต่างๆนะคะ เวลาเราเปรียบเทียบหรือว่าเวลาเราเล่าเรื่องหรือขยายความคุณสมบัติต่างๆ ใช้คู่กับ be นะคะ be แปลว่าเป็นอยู่คือเราอธิบายว่าสิ่งนี้เป็นยังไง มันเป็นแบบไหนมันแพงไหมมันดีไหมมันเป็นแบบว่าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขที่แบบนิสัยเป็นยังไงอะไรแบบนี้เราใช้คู่กับ be นะคะ ทีนี้ be เนี่ยต้องระวังนิดนึง เวลาเราแต่งประโยคคู่กับ be เราต้องเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เปลี่ยนตามประธานนั่นเองนะคะคำว่าประธานในที่นี้คือประธานในประโยคที่เราจะพูดนะ เราเล่าถึงอะไร สิ่งนั้นก็เป็นประธานในประโยคนะคะ ก็ดูง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราเล่าถึงสิ่งแค่สิ่งเดียวนะคะ ก็ใช้คู่กับ is ไป ถ้าใช้ I นะคะ พูดถึงฉันตัวฉันนะคะ ก็ใช้คู่กับ am นะคะ I ตัวเดียวที่ใช้คู่กับ am นะคะ อันนี้เป็นการทบทวนเนอะใครทราบแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนเนื้อหาเก่าๆแล้วกัน แล้วตอนนี้เนี่ย part นี้ก็ อยากให้ทุกคนเนี่ย มาฝึกออกเสียงนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้เราเรียนในหนังสือเรียนในระบบครูนุชก็เรียนในระบบเนาะทำแต่แบบฝึกหัดเขียนเขียนอย่างเดียวไม่ค่อยได้ฝึกพูดเท่าไหร่ไม่ค่อยได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่คือเราเขียนแล้วเราก็ส่งอาจารย์ ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในกระดาษ มันไม่ได้มาอยู่บนปากเรา <laughs> มันไม่ได้มาฝึกพูดโดยที่ปากเราขยับ แล้วเราก็จินตนาการนึกถึงสิ่งนั้นแล้วเราเล่าออกมานะคะ ทีนี้ก็ในแบบฝึกหัดนะคะครูนุชเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยสามารถพูดอังกฤษคล่องได้นะคะ โดยที่มีการฝึกแล้วกันนะคะ ฝึกมองเห็นภาพแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นประโยคที่ออกจากปากเรานะคะ แทนที่ว่ามองเห็นภาพแล้วก็ทำตามแบบฝึกหัดอันนั้นก็คือขั้นต้นเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แบบว่าเป็นภาษาอังกฤษตลอดเวลาหรือว่ามีเพื่อนหรือมีชาวฝรั่งที่มานั่งแก้ไขภาษาของเราให้ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาฝึกเล่าเรื่องว่าอะไรดีกว่าอะไร หรืออะไรมันเป็นยังไงขั้นกว่านะคะ เวลาเปรียบเทียบเราก็มักจะเปรียบเทียบขั้นกว่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ ใช้คู่กับ be นะคะ ถ้าเราเล่าเรื่องในปัจจุบันก็ใช้คู่กับ is am are ได้เลยนะคะ ก็ เดี๋ยวจะยกประโยคตัวอย่างนะคะ ก็ it is better it is better อันนี้เขาเรียกว่าเปรียบเทียบแต่ว่าไม่ได้บอกว่า ดีกว่าอะไรนะคะคำที่จะต้องระวังนะคะ ครูนุชมาสั้นๆนะวันละนิดเนาะทำให้แบบว่าทุกคนได้แบบว่าเติมความรู้ภาษาอังกฤษกันวันละนิดวันละหน่อยนะคะ จริงๆแล้วเราได้ยินบ่อยมากเลยนะคำว่า better ใช่ไหม better เราจะเข้าใจแล้วเราจะติดอยู่แล้วว่าแปลว่าดีกว่า better better จริงๆมาจาก ถ้าไม่ขั้นกว่าก็คือขั้นดีนั่นเองดีดีกว่าแล้วก็ดีที่สุดนะคะคำนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วเวลาใช้บางทีเราติดปากไปอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวครูนุชจะเขียนให้ฟังเขียนให้ดูนะคะ จริงๆแล้วคำว่า better มาจากคำว่า good นั่นเองนะคะ good ปากไม่ค่อยจู่เท่าไหร่นะ good นะคะ ก็คือ มาจากคำว่า good ที่แปลว่าดีนั่นเอง ขั้นกว่า เวลาเราเปรียบเทียบอะไรก็ better นะคะ better ก็แปลว่าดีกว่านะคะ แล้วก็ the best the best แปลว่าดีที่สุดขั้นสุดต้องมี the ด้วยนะคะ แล้วก็ท้ายเสียง best best โอเค best นะคะ ก็มาดูตัวอย่างประโยคกันนิดนึงนะคะ It is better แค่นี้ได้ไหมได้ค่ะ เวลาเราพูดนะคะ It is better มันดีกว่า แต่ว่าก็ต้องเป็นที่รู้กันว่าเราคุยกับคู่สนทนาเราว่าอะไรดีกว่าอะไร ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันแล้วเรา it is better ก็คือว่ามันดีกว่านะคะ ถ้าเราอยากบอกว่าอันนี้ดีกว่า this one หรือว่า this is ก็ได้ง่ายๆ this is better สังเกตว่าก็ใช้คู่กับ is mr นะคะนะพูดถึงสิ่งเดียวก็ใช้เป็น is นะคะเห็นกันไหมคะ This is better นะคะ ก็อันนี้ขั้นกว่านั่นเองนะคะ มาจากคำว่า good นั่นเอง อันนี้ก็คือดีดีกว่า แล้วก็ดีที่สุด ทีนี้ครูนุชจะให้ทุกคนออกเสียงตามนิดนึงนะคะ เอาให้ชัดๆนะ ประโยคแรก it is better it is better นะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ แต่ถ้าอยากพูดแบบสั้นก็เป็น it's นะคะ it ให้จบก่อน it แล้วก็อย่างนี้นะคะ it's better นะคะ อันข้างล่างลองฝึกพูดนะคะ this is better this เอา th ลิ้นออกมาด้วยนะคะ นิดนึงนะคะคำนี้นะคะ th th อันนี้ต้องเอาลิ้นออกมา this นะ พูดให้จบคำ this is better แปลว่านี่อ่ะอันเนี้ยดีกว่านะคะ this is better นี่มันดีกว่านั่นเอง ทีนี้เราจะมาลองสร้างประโยคที่แบบว่ายาวขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ ถ้าบอกว่าเฮ้ยมันดีกว่าเมื่อวานอ่ะลองฝึกลองพูดในใจก่อนนะคะ มันดีกว่าเมื่อวาน เอาเหมือนเมื่อกี้มันดีกว่า ดีกว่าอะไร ดีกว่าเมื่อวานนั่นเองนะคะ ลองพูดในใจนะแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยเนาะกว่าด้วยนะคะ เอากว่า ลองดูว่าเหมือนกันไหมลองพูดในใจนะคะ ลองสร้างประโยคในใจ แล้วก็พูดเลยนะคะนี่ครูนุชเขียนเฉลยไว้นะคะมาดูเหมือนกันไหม It is better than yesterday โอเค ทีนี้มีคำเรื่องมากอยู่คำมีตัวหนึ่ง <laughs> คำว่า than than อีกแล้ว th นะคะ เอาเรื่องมา than นะคะ ฝึกนะคะ เมื่อก่อนครูนุชก็ไม่สามารถนะคะ เพราะมันไม่มีในภาษาไทยคำว่า than the it is better than yesterday นะคะ มันดีกว่าเมื่อวาน จริงๆ it is ใช้คำว่า today ก็ได้ it ใช้คำว่า today is better than yesterday yesterday ไม่ใช่ yester นะคะ yesterday นะคะ ก็ today is better than yesterday ได้นะคะ อันนี้ขั้นกว่า ที่ครูนุชยกตัวอย่างมา เพราะบางคนก็ยังไม่รู้ว่า better มาจากคำว่า good นะ good better the best นะคะ แล้วถ้าเราบอกว่าวันนี้ดีที่สุดเลยวันนี้ดีที่สุดเลย วันนี้คือ today ใช่ไหม ดีที่สุดเลย แต่ภาษาไทยมันไม่ต้องใช้ is am are ไงใช่ไหมคะ สวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> วันนี้ดีที่สุดเลยอ่ะมาฝึกแต่งประโยคกันแล้วก็พูดออกมาเลยนะคะ ไม่ต้องเขียนก็ได้พยายามแต่งประโยคในอากาศเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยว่าตรงกันไหมนะคะ วันนี้ดีที่สุดเลย เอาแบบสั้นๆก่อนนะคะ วันนี้ดีที่สุดเลย ในภาษาไทยมันไม่มี is am are ไง แต่ภาษาอังกฤษอะการที่เราจะอธิบายบางสิ่งบางอย่าง บอกคุณสมบัติ บอกลักษณะ มันต้องใช้ is am are เพื่อที่จะให้ฝรั่งฟังรู้เรื่องในนี้ <laughs> เวลาถ้าเกิดเราไม่ใส่ is am are ฟังรู้เรื่องไหมรู้เรื่อง แต่มันรู้สึกเขาจะรู้สึกว่ามันขาดอะไรบางอย่างนะคะ โอเคอ่ะเหมือนได้เหมือนไม่เฉลยนะคะ Today is the best นะคะ Today is the best วันนี้ดีที่สุดเลยนะ อย่าลืม is เนาะอธิบายลักษณะนะคะ อธิบาย แล้วก็ the best แปลว่าดีที่สุดขั้นสุดอย่าลืมคำว่า the ด้วยนะคะ the เรื่องมากอีกแล้วไม่เป็นไรนะคะ ครูนุชเมื่อก่อนก็ต้องระวังนิดนึง ถ้ามี th เมื่อไหร่ ต้องเป็น the the นะ ใช้แบบเหมือนทอทงเวลาเขียนนะทอทงกับดอเด็กอยู่ด้วยกันอะแล้วครูนุชเคยเขียนคำอ่านมันทอทงกับดอเด็กแล้วนักเรียนว่าอ่ะอ่านทั้งทอทั้งดอออกเสียงยังไงก็ the the เป็นออกเสียงดอเด็กซะเยอะนะคะ ออกเสียงมันเหมือนกับดอ แต่ว่ามีเธอผสมออกมาหน่อยหนึ่งนะคะ the best best ท้ายเสียงมาด้วยนะคะทุกครูนุชเน้นทุกคำนะคะว่าแต่ละคำเนี่ยฝรั่งเขาจะเงี่ยหูฟังท้ายเสียงว่าเราพูดครบหรือยังแล้วเขาจะเดาได้ว่าเฮ้ยเราพูดคำว่าอะไรนะคะ ถ้า best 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 อย่างนี้เขาจะได้ยินเป็นอย่างนี้ เขาจะได้ยินเป็น best โอเค โอ้อยู่ตรงนี้best แต่ถ้าเราบอกว่าดีที่สุดต้องเป็น the best แบ่งออกมา นะกับ t ตัวซอกับตัวทอนะคะ best อย่างนี้เขาเข้าใจว่า the best แปลว่าดีที่สุด แต่ถ้าเราออกเสียงแค่ today is the best จบแค่นี้ the best เขาจะงง เฮ้ best อะไร อะไรวะ งงแป๊บหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็พูดให้ถูกแล้วกัน พูดให้ถูกกับพูดให้ชัดเรื่องเดียวกัน แต่ว่าสำเนียงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็ระวังนะคะ ก็สำเนียงจะเอาสำเนียงแบบไหนก็ไปฝึกเอานะคะ ไม่ว่าสำเนียงแบบไหนถามว่า S กับ T ตัวท้ายเนี่ยเขาก็ออกให้ครบไหมเขาออกครบค่ะนะก็เหมือนกับภาษาไทยอะคำว่าบาทอย่างเงี้ย ถ้าเกิดชาวต่างชาติบางคนพูดบาทไม่ได้พูดแค่ว่าบะ เราก็จะแบบว่าเฮ้ยมันค้างอยู่อ่ะมันไม่จบคำอะนะคะ ก็ประมาณนั้นเนาะ Today is the best วันนี้ดีที่สุดเลย แต่ถ้าเราอยากจะแบบพูดให้มันแบบยาวขึ้นสุภาพขึ้นดูแบบมีชั้นเชิงขึ้นอะไรแบบนี้ได้ไหมได้ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลยก็เหมือนเดิมเพิ่มข้อมูลไปให้เขานิดนึงโครงสร้างเวลาเราเล่าก็เล่าเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมว่าเวลาเราอธิบายคุณสมบัติลักษณะต่างๆ ใช้คู่กับ is am are หรือ be นั่นเองครูนุชชอบพูดคำว่า be เพราะว่าตัวตั้งต้นมันก็คือ be มันเกิดมาคือคำว่า be แล้วมันค่อยแตกมาเป็น is am are เวลาเราพูดในปัจจุบันนะเนาะต้องระวังนิดนึงว่าถ้าเกิดพูดถึงแค่คนคนเดียววันแค่วันเดียวใช้ is แต่ถ้าพูดถึงหลายคนหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยก็ใช้ are นะคะ am ใช้คู่กับ I คนเดียวนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ ถ้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ไม่ใช่ว่าวันนี้ดีที่สุดกับวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดแล้วก็เพิ่มรายละเอียดเข้าไปนะคะอ่ะลองพูดดูแล้วเพิ่มรายละเอียดนะคะเราลองดูเฉลยเนาะ เหมือนกันไหมจาก เดี๋ยวมันบังปากคุณนุชอ่ะจากอันนี้วันนี้ดีที่สุดเลย Today is the best อย่าลืม th เอาลิ้นออกมา the best นะ Today is the best โอ้คุณนุชทำไมพูดเป็นอย่างนี้ก็ฝึกนิดนึงใครที่พูดยังไม่ชัดก็ฝึกพูดให้ชัดแค่นี้เองเนาะก็เหมือนกับฝรั่งพูดไทยชัดอะเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยทึ่งว่ะเจ๋งว่ะเหมือนกันฝรั่งอะถ้าเกิดได้ยินเราหน้าตาแบบนี้ผมดำแบบนี้ <laughs> พูดอังกฤษชัดก็จะแบบเฮ้ยหัดมาคุณนุชก็เคยนะพูดกับเพื่อนอยู่และฝั่งนั่งฝรั่งที่นั่งข้างหน้าเราอะอยู่ดีก็แบบหันมาฟังว่าเฮ้ยใครพูดเราก็เฮ้ยอะไรคืออะไรแบบเนี้ยเขาก็แบบเฮ้ยอะไรแบบนี้ไม่นึกว่าคนเอเชียจะพูดแบบนี้ได้เราก็ฝึกได้นะคะคุณนุชก็ฝึกได้ก่อนที่จะไปต่างประเทศเนาะฝึกที่เมืองไทยนี่แหละนะคะถ้าเรารู้หลักการแล้วเราก็ฝึกให้ชัดได้ข้างล่าง today is the best day นั่นเองนะคะขยายไปนะคะ เห็นกันไหมอุ๊บเดี๋ยวคุณวันนี้ today is the best day เดี๋ยวขยับมานี้ก็ได้อ่ะ today is the best day แปลว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลยนะคะ best day the best day แปลว่าวันที่ดีที่สุดเห็นไหม ใช้คำว่า the ด้วยนะคะอันนี้ขั้นกว่าขั้นกว่าอันนี้ขั้นสุดแล้วนะคะก่อนหน้านี้ขั้นกว่าก็คือ better today is better ถ้า ทวนนิดนึงวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน today is better than yesterday โอเค better than นะคะจริงๆจะไม่ใส่ than yesterday ได้ไหมได้ก็ today is better ก็ได้ได้ใจความแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดให้มันครบตามกระบวนความเนี้ยมันก็จะเข้าใจ เขาเรียกอะไรนะเข้าใจแล้วมันฟังแล้วมันดูสละสลวยอะไรประมาณนี้นะคะโอเคที่จะต้องระวังอ่ะ ขั้นปกติคือดีใช่ไหมคือขั้นถัดกว่าก็คือ better ขั้นสุดก็คือ the best นะคะอันนี้คำอื่นคุณนุชจะไม่ได้ไล่เนาะแต่ว่าเอาคำที่แบบว่าเราเจอกันบ่อยแล้วก็มักจะหลงลืมหรืออะไรเงี้ยมีคำหนึ่งนะคะวันนี้เสนอสองคำนะคะว่าดีกว่ากับแย่กว่า <laughs> โอเคไหมตรงกันข้ามกับคำว่าดีก็คือคำว่าแย่นะคะแย่ก็ได้เลวก็ได้ <laughs> เป็นอย่างนี้นะคะ คำว่าแย่หรือเลวนึกออกไหม ลองนึกดูคำว่าอะไรนึกในใจนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะเขียนขั้นกว่าแล้วขั้นสุดเนาะ ลองนึกดูว่าทราบกันไหม โอเค คำนี้นะคะ bad bad แปลว่าแย่หรือเลวนั่นเองนะคะโอเคฟังนี้ worse อย่าลืมว่ามีตัว r แล้วก็ตัว se นะคะออกให้ครบนะคะ e ที่ท้ายสุดสุดท้ายเนี่ยเหมือนการรันนั่นเองไม่ต้องไปบอกว่า worse ไม่มีนะคะเป็น worse โอเค worse แต่อย่าลืมตัว r นะคะ w o ใช่ไหม w e น่ะ worse ก่อนจะ s ต้องมีตัว r นิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ ลิ้นไปอยู่ข้างหลังแบบนี้ตัวรอนะคะรอเรือรอไม่ใช่รอธรรมดาแต่มันรอหอปากนิดนึงนะคะนึกถึงเพื่อนสาวอะไรแบบเนี้ย ฉันรักเธอเงี้ยรักเสื้อมันรัดอะไรแบบนี้ต้องไปฝึกนะ <laughs> ใครแบบว่ารอรอเรื่ออย่างนี้ไม่ได้ไปฝึกมาค่ะอันนี้ออกเสียงเป็น worse นะคะ worse แปลว่าแย่กว่าทีนี้แย่สุดก็คือ the worst มีตัว r w o r s t นะคะท้ายเสียงก็ worst โอเค the worst โอเค อ่ะ It is bad อ่ะเดี๋ยวลองไล่ไป It is bad เฮ้ยมันแย่อะ It is bad มันแย่ โอเค มันแย่กว่า It is บางคนบอกว่าแย่กว่า better ไม่มีนะคะ ใช้ worse นะคะ It is worse than I thought เอาอันนี้ไป อันนี้ใช้บ่อยนะ It is worse than I thought เฮ้ยมันแย่กว่าที่ฉันคิดว่ะ เป็นอย่างนี้เลยให้อารมณ์อันนี้มองเห็นกันไหมคะอ่ะ อันแรก it is bad ก็คือขั้นไม่ได้กว่าขั้นปกติ เฮ้ยมันแย่ แต่ข้างล่าง it is worse ไม่ใช่ better นะคะ ใครเคยใช้ better ก็ยกเลิกไปนะคะ ใช้เป็น worse It is worse than I thought โอ้โห th เพียบเลย เดี๋ยวคุณนุชขีดให้เห็นเน้นๆนะคะ th ก็ต้อง ออกให้ชัดนะคะ แล้วก็ท้ายเสียงก็ต้องออกให้ชัด worse นะคะ พูดช้าๆชัดๆนะคะ It is worse than I thought มันแย่กว่าที่ฉันคิดนะคะ It is worse than thนะคะ than I แปลว่าฉัน thought thought นี่คิดที่ผ่านมาแล้วที่ฉันคิด ในที่นี้ก็คือที่ฉันเคยคิดไว้นั่นเองนะคะ thought มาจากคำว่า think think ที่แปลว่าคิด thought แปลว่าที่เคยคิดไว้ที่คิดก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ thought คำนี้ยังมีความหมายหนึ่งแปลว่าความคิดได้ด้วยนะคะ What is your thought ความคิดของคุณเป็นไงบ้างนะคะ What is your thought thought แปลว่าความคิดได้ด้วย แปลว่าคิดได้ด้วยนะคะ มาจากคำว่า think นะคะ ถ้าพูดในปัจจุบันคือ think แต่ถ้าเกิดเคยคิดก่อนหน้านี้ก็คือต้องเปลี่ยนเป็น thought I thought นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราเข้าใจผิดเราเคยคิดบางอย่างไปแล้ว แล้วเราเข้าใจผิด I thought that ฉันคิดว่า แต่ถ้าเขาได้ยินคำว่า I thought that แสดงว่าเรื่องจริงมันไม่ได้เหมือนที่ฉันคิดอะแบบฉันเคยคิดว่าอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้คือแย่กว่า และแย่ที่สุดอะ โอ้โห ลองดูนะคะ ใช้คำว่า this is ขึ้นต้นก็ได้ ลองฝึกนะคะ แล้วก็ออกเสียงนะคะ อาจจะไม่ต้องเขียนตามก็ได้ แต่ฝึกแบบคิด ในอากาศ คิดในหัว แล้วก็ลองออกเสียงนะคะ อ่ะ นี่มันแย่ที่สุดเลย อ่ะเดี๋ยวคุณตะกี้พูดไปเขียนไปก็เลยตก อ่ะเดี๋ยวขยับนิดนึง นี่มันแย่ที่สุดเลย นี่เป็นสิ่งที่แบบว่าแย่เวอร์อะไรแบบนี้โหแย่ที่สุดเลย เอาไว้บ่น <laughs> หรือว่าเอาไว้แสดงความคิดเห็นก็ได้นะคะ อ่ะ this is the worst โอเค this แปลว่านี่ this is the worst แปลว่านี่มันแย่ที่สุดเลยนะ the worst ทีนี้ ไลฟ์นี้ครูนุชอยากให้โฟกัสเรื่องขั้นกว่านั่นเองนะคะ ดีดีกว่า แย่แย่กว่าประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ หลายๆคนยังไม่ทราบก็คือว่าแย่คือ bad แย่กว่าคือ worse แย่ที่สุดคือคำว่า the worst โอเค แล้วเราทวนนิดนึงคำว่าดี good ใช่ไหมคะ good แล้วก็ดีกว่าไม่ใช่ gooder นะ ดีกว่าไม่ใช่ gooder ต้องเป็น better better อ่ะเคยได้ยินเนาะแล้วก็ขั้นที่สุดของคำว่าดีคือดีที่สุดก็คือ the best โอเค อันนี้เราก็จะคุ้นกันดีนะคะ แล้วก็ the best โอเค สรุปให้เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วอย่าลืมว่าใช้คู่กับ be นะคะ verb to be แต่งออกมาเป็น is am are นะคะ ถ้าเกิดพูดในปัจจุบันนะ เลือกให้ถูกนะคะ ถ้าเราสองคนนะ Emma and I ฉันสองคน ไม่ได้ใช้คู่กับ is ไม่ได้ใช้คู่กับ am แต่ใช้คู่กับ are Emma and I are the best โอ้โห นี่ชมตัวเอง <laughs> ชมพวกกันเอง Emma กับฉันเนี่ยดีที่สุดเลยนะคะ ก็สรุปให้เป็นอย่างนี้นะคะ โอเค เป็น ถ้าเป็นแย่ มันเอียง <laughs> คุณดูอ่ะ ถ้าเป็นแย่อ่ะ แย่ก็คือ bad นะคะ แย่กว่า worse แย่ที่สุด the worst นะคะ the worst ดี good ดีกว่า better นะคะ ดีที่สุด the best แล้วก็ใช้คู่กับ be นะคะ be ก็คือ is am are ไปเลือกใช้ให้ถูกว่าเราเล่าเรื่องอะไร ถ้าเล่าเรื่องแค่ของสิ่งเดียวคนสิ่งเดียวใช้คู่กับ is นะคะ แล้วก็ถ้าใช้หลายๆคนใช้คู่กับ are นะคะ am ใช้คู่กับ I นะคะ ลองไปฝึกแบบนี้ก่อน เอาง่ายๆก่อน จริงๆ คุณนุ้ยไม่อยากจะสอนหลายๆอย่างในหนึ่งวันเดี๋ยวมึนนะคะ เอาวันนี้ยกมาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ในเพจคุณนุชจะมีคำขวัญหรือว่าคำคมอะไรแบบนี้ลองเข้าไปดูนะคะ ช่วงนี้คุณนุชก็จะใช้คำว่ากว่าขั้นกว่าหรืออะไรแบบนี้มันก็จะคล้องกับรูปโพสต์ที่คุณนุชโพสต์ไว้ให้นะคะ เป็นคำคมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็อยากทุกคนเนี่ย ฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็พูดให้มันคล่องขึ้นนั่นเองนะคะ คุณนุชเข้าใจค่ะ คุณนุชเคยเป็นมาก่อนนะอึดอัดมาก่อนเรียนอย่างเดียวแต่ว่าพูดยังไม่ได้สักทีนะคะ ก็ช่องทางติดต่อของคุณนุชนะคะ ก็ที่สะดวกสุดจะเป็น Line แอดนะคะ ก็แอดเพื่อนมาได้นะคะ จะได้ เขาเรียกอะไรรับทิปส์ดีๆ แล้วก็ได้แชร์ข้อมูลต่างๆใน Line แอดของคุณนุชนะคะ at sign นะคะ A แล้วก็มีวงกลมรอบๆนะคะ KRUNUCH นะคะแอดมาได้นะคะแอดคุณนุชนั่นเองนะคะ มีอะไรสอบถามได้หรืออยากให้ทำวิดีโออะไรต่างๆ นานาหรืออะไรเงี้ยแนะนำกันมันได้นะคะโอเค เดี๋ยวคุณนุชไปกันแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้วันศุกร์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันศุกร์นะคะ Happy Friday โอเค Hope you have a good Friday ขอให้ทุกคนแบบว่ามีวันศุกร์ที่ดีนะคะ แล้วก็ Happy Friday for everyone okay Hope you take care and have a good evening okay มี ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วย แล้วก็ hope you have a good evening ก็คือขอให้มียามเย็นที่ดีนั่นเองนะคะ โอเค love you take care bye bye see you later เจอกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ